ที่นี่คือสถาน สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ งาม ดี ต้นไม้เยอะ ต้นมะพร้าวเยอะ อากาศร่มรื่นดี สวยดี ใครยังบ่มาต้องมานะ มานอนก็ได้ มานอนก็ได้ ตรงนี้เขามีบังกะโลให้นอน คือดีสวยเวอร์อลังการ อ่ะพี่ปาล์ม
อุ้ยขาหนูใหญ่ยาวขาได้ไหม
ไม่เขียวค่ะ เอสเลดเลย พี่ไพ่ พี่ไพ่คนสวย
ไม่ใช่คนถูก
พี่พรก็คนสวย
ไลฟ์สดเหรอ
นะวิดีโอ ดีมากเลย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ เวอร์วัง
ที่ห้องพัก
มาเด้อไผ่ต้องมา ใกล้ๆบ้านเอง ลงจากเขื่อนมา เขื่อนหมุนลัดมา คือดี เราต้องไปตรงนั้นนะ
เออ
ตรงนั้นมันงาม ขึ้นสะพานตรงนั้น
เขาเรียนเสียงปลานิล อืม เขาต้องสั่งปลาเลย ยำยำปลาทอดกรอบ
น้ำก็เหมือนน้ำทะเลเลยนะ
น้ำมันเขียวนะ
เอามาให้ดูตัว
เพราะว่าน้ำเขาใส่สารให้มันเขียวไง
ถามยายพ่อมา ทานแบบทะเลนะคะ ปลาทู
พี่พร
อ๋อ
พี่ฝ้าย พี่ปาล์ม พี่น่าหน่อยเด้อ
อืม